สวัสดีครับผมพี่เจมส์ Basgamer นะครับวันนี้มาเจอกันกับเกม Slither dot io ครับผมมาเออนี่น้ำหมูตัวจริงอ่ะต้องเป็นหนอนดาวเข้าใจไหมแม่เมื่อวานก็เล่นเกมหัวร้อนไปแต่ผมคิดว่านะผมเหมาะกับเกม Slither dot io ที่สุดแล้วเพราะอะไรความเก่งกาจของผมเนี่ยมันไม่เข้าใครออกใครเข้าใจไหมนั่นหมายถึงผมเก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ถึงแม้ว่าตอนนี้ผมจะยังไม่ถึงพันแต่ผมคิดว่าความเก่งของผมเนี่ยมันทะลุล้านไปแล้วพูดเลยเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าล้านแบบว่าหัวเมงเมงไม่มีผมอันนั้นมันหัวล้านแต่นี่คือร้านจริงๆล้านคะแนน you know นี่ความเก่งกาจของผมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอาละไอ้หนอนสายลุงนั่นไงนั่นไง แล้วเมื่อกี้กูหลอกอ้าวนั่นไงสอนนอนใส่ลุงตายนี่หนอนคละสีเองเจอข้าเป็นไงเล่าข้าเชือดนิ่มๆอ่าเหมือนเอาสำลีไปปาดคอแล้วเองตายอ่ะนั่นแหละเขาเรียกว่าเชือดนิ่มๆโอ้แต่ในนี้เหมือนมีเศษการสู้รบการตายอยู่แถวนี้และผมสามารถที่จะกอบโกยพวกนี้ได้เป็นทางลัดแห่งหนึ่งในใต้หล้าเข้าใจไหมผมทำให้คนกลัวมาแล้วเกือบหนึ่งร้อยล้านคนโอ้พระเจ้าเว้ยโอ้มีคนเข้ามาขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งไอ้หนอนชัยตูดว่าไงพูดเลยตอนนี้ สองพันห้าร้อย แล้ว สองพันห้าร้อย และดูเหมือนกูมาขายของตามซอยเลยวะช่วงนี้หนอนชัยตูดมันระบาดไปทั่วพื้นที่เลยผมต้องการจะขจัดหนอนพวกนี้ซะมันเป็นหนอนที่อันตรายต่อพวกเราเข้าใจไหมหนอนดาวเนี่ยห้ามยอมแพ้หนอนใดแม้กระทั่งหนอนยิ้มที่มีความน่าเกลียดน่ากลัวสยองขวัญวันพุธวันอังคารวันเสาร์วันอาทิตย์พูดง่ายๆทุกวันนะโอ้ว้าว และดูนั่นไงกูบอกแล้วไงอ๋อ <laughs> นี่นี่หนอนยิ้มบ่หนอนยิ้มบ่นี่นี่จะมาเจออะไรกับหนอนดาววะโอ้โธ่ไอ้ไม่น่าจริงนี่วะจะหนอนดาวไปงงดิงงดิโธ่งงดิเอาละตอนนี้ หกพัน แต้มความคิดของผมมันต้องเยอะเอ้ยเยอะเอ้ยอ้าวว้ายเจอจะไอ้บ้า โธ่ไอ้อุตส่าห์เลี้ยงมาตั้งนานมาซับ เฮ้ยอย่าเข้ามาไอ้หนอนตาเดียวเจอกันได้นะเว้ยไอ้หนอนสายลุงว่าไงน้องสาวหนอนตาเดียวเอ็งคิดว่าเอ็งเป็นหนึ่งในใต้หล้าแทนข้าได้เอ็งก็เข้ามาข้าขอท้าดวลกับเอ็งโธ่ไม่น่าจริงไอ้ตาได้มาดิมาดิหนอนตาเดียวโธ่นี่เขาเรียกว่าของจริงมีอะไรตั้งเยอะตั้งแยะที่คุณยังไม่รู้หนอนดาวเป็นคนที่หน้าตาดีผมพูดไว้เลยหนอนหน้าตาดีก็มีแต่หนอนดาวเท่านั้นหนอนหน้าหน้าตาน่าเกลียดน่ากลัวก็มีแต่หนอนยิ้มใจไหมใครที่ได้หนอนดาวผมฟันธงไว้เลยว่าคุณหน้าตาดีมากๆเลยทีเดียวเชียวแหละอย่าให้เห็นหน้ากูตัดหน้าหัวทิ่มเลย นี่ไอ้หนอนสารัตโถไม่น่าจริงนี่หว่าไอ้หนอนยิ้มว่าไงน้องเจอได้นะเว้ยโถ่ไอ้ไม่น่าจริงนี่หว่าเออเก็บคะแนนให้ได้หนึ่งหมื่นในวันนี้การเล่นแต่ละครั้งผมควรมีเป้าหมายและเป้าหมายของผมคือหนึ่งในใต้หล้าและช่วงนี้มันหายากซะเหลือเกินก็เลยเอาแค่หนึ่งหมื่นพอละ นั่นไงนั่นไงนั่นไงมึงโดนไงมึงเจ็บไงเฮ้ยหนอนเอนดอยนี่ข้าไม่อยากจะพูดนะว่าข้าเก่งอ่ะข้าเป็นหนึ่งในใต้ล่าเองกำลังสู้กับจอมยุทธหนอนเข้าใจไหมข้ามีดาบยาวนะกับบ้าไอ้หนอนเอนดอยตายใจไปนะเว้ยระวังเองจะตายเข้าใจไหมเป็นไปได้เองอยู่ห่างๆข้าซะไอ้หนอนตาได้โอ้โห ข้างในนี่โดนล้อมฮะโอ้โดนหนอนเอนดอยล้อมหมดเลย เย็นชายิ่งนัก เย้ยเอาดิมึงสวยแล้วเพื่อนมา <laughs> เข้ามาหากูจะเพี้ยอะไรเออดีเหมือนกันเว้ยอยู่ดีเข้ามาตายซะกันไอ้หนอนเอนดอยอยู่ดีก็สลบฮะหน้ามืดดิหน้ามืดปั๊บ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 อย่าไอ้หนอนตาแดงไอ้คิดว่าไงเก่งก็เข้ามาเดน้องเถอะไอ้ตาแดงไม่แน่จริงก็อยู่ใกล้ๆพี่น้องอยู่ใกล้ๆพี่ระวังไฟฟ้าพี่จะช็อตนะเข้ามาช็อตเข้ามาช็อตเข้ามา What เฮ้ยบ้าเอ้ย